นางตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจ แต่ก็รู้สึกถึงชีวิตใหม่ที่กำลังเติบโตในครรภ์ เดือนผ่านไปจนครบกำหนด ในคืนที่ฟ้าครึ้มและลมแรง นางสำลีให้กำเนิดลูกชาย แต่เมื่อแม่พยาบาลมองเห็นทารก นางก็สะดุ้งตกใจ นี่คืออะไร ใบหน้าของเด็ก ด้านซ้ายดำสนิทเหมือนถูกไฟไหม้ แต่นางสำลีไม่ได้สนใจ นางอุ้มลูกไว้ในอ้อมแขน ด้วยความรักอันล้นเหลือ ลูกของแม่ ไม่ว่าเจ้าจะเป็นอย่างไร แม่ก็รักเจ้าเท่ากัน พวกเขาตั้งชื่อให้ลูกว่า ขวานฟ้าหน้าดำ
เมื่อชาวบ้านรู้ว่ามีเด็กประหลาดเกิดขึ้นมาในหมู่บ้าน ต่างก็คิดไปต่างๆ นานา ว่าจะเกิดเหตุการณ์ไม่ดีขึ้นในหมู่บ้าน ชาวบ้านจึงพากันออกมาขับไล่นายอุทัย นางสำลี และขวานฟ้าให้ออกไปจากหมู่บ้าน
ขณะนั้นเองก็เกิดเหตุการณ์ท้องฟ้าครึ้มและเกิดฟ้าผ่าขึ้น
และทันทีก็ปรากฏขวานวิเศษที่ลอยลงมาและเปล่งสายฟ้าออกมาขับไล่ชาวบ้านหนีแตกกระเจิงไปทันที และด้วยความรักอันบริสุทธิ์ของพ่อแม่ เด็กชายน้อยเติบโตขึ้นท่ามกลางความอบอุ่น